ำอะไรให้ดูดีกว่า นะครับผมจะลองอะไรให้ดูนะ เป็นการลองที่จริงๆก็หลายคนเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะครับบอกว่าเฮ้ยมีดไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้ ทำอะไรกับตะปูนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้เอามีดมาทดสอบฟันกับตะปูนะเพราะโดย ปกติมีดมันไม่ได้ใช้กับตะปูนะครับ แต่แค่จะลองให้ดูนะครับ ว่าคมที่เขาทำมาเป็นขนาดไหน โอเค ผมไม่ฟันโชะนะ เนี่ยนะครับผมก็ถักเข้าไปที่ตะปูนี้แหละ นี่เพื่อนๆดูนะคมนะ ตรงนี้นะครับที่ผมถักเข้าไปที่ตะปูนะ มันถามว่ามันมีรอยไหมมีรอยแน่นอนเจอแต่ตะปูขนาดนั้นนะครับผม แล้วตรงนี้มันบางใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปรับใหม่เอาหนาๆนะ มันก็จะ ยิ่งแข็งแรง และส่วนตรงที่มันเจอตะปูใช่ไหม ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับนี่ที่ผมถักแทะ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 เมื่อกี้นะเดี๋ยวจะ กะระยะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัดสินใจเอาเองนะครับว่า ใช้งานได้ไหมสำหรับราคา300ตีถ้า400อ่ะกว่าจะถึงเรานะครับ กว่าจะถึงเรา ทั้งค่าส่งค่าอะไรด้วยไม่มีซองนะครับสั่งกันเองนะผมไม่ได้เอามาขายนะครับผมแค่มาทดสอบไปดูนะ เนี่ยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอามีดมาเล อีกหนึ่ง แบบนะครับมาให้ชมนะปาลังนะครับปาลังนะ จะพูดอะไร สั่งมาจากในแอปสีส้มนะครับผมราคา รวมส่งน่าจะประมาณ400นะครับผม มาดู ขนาด ก่อนหน้านี้ผมเคยเอาพาลังแต่ว่าจะเป็นของยี่ห้อซามารีมานะครับผมแต่รอบนี้เอาของ 3A นะ <coughs> 3A นี่คือรีวิวทรงคล้ายๆกับทรงเขาเรียกทรงอะไรนะ แบมบูมั้งนะครับหลายรอบแล้วนะครับอันนี้เอาทรงอื่นมารีวิวบ้าง เขาบอกว่า20นิ้ว ตรงไหนละ20นิ้ว ผมสั่งมันได้อ๋อทั้งหมดนี้เลยนะครับยาว20นิ้วนะครับผม นะจริงๆมัน22นิ้วแต่ถ้าถึงแค่ตรงเนี้ยนะครับ20นิ้วน่าจะความหมายเขาน่าจะหมายถึง ตัวเหล็กทั้งหมดนะครับ20นิ้วแต่เฉพาะส่วนของใบเนี่ยนะครับ12นิ้วโทษส่วนของคมตรงนี้นะครับผม12นิ้วนะเฉพาะส่วนของคมนะครับ12นิ้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะตลับเมตรนี่นะครับ FC ผมใจดีส่งมาให้ แกบอกว่าตลับเมตรอันเก่าของผมที่ผมใช้อะตัวเลขมันจางและมันสมควรจะได้พักกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดนะผมบอกตรงนะไอ้อันเก่าที่ผมใช้อ่ะผมก็เห็นมันก็พอเห็นแล้วผมบอก11ก็คือ11อะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคเราเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาสนใจจริงๆเนี่ยเขามองไม่เห็นแล้วมันหงุดหงิดนะครับ11โทษ1ฟุตนะตรงนี้นะครับแต่ถ้ามาถึงตรงนี้ที่เกียร์คมเนี่ยครับก็13ฟุตแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้คมนะมันคมถึงแค่ประมาณตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจนถึงกาดเนี่ย16นิ้วนะครับผม12นิ้ว13นิ้ว16นิ้วนะครับ ความกว้างของใบก็ ประมาณนิ้วครึ่ง นะครับเกินมานิดหนึ่งนะเกินมาหุ่นหนึ่งนะครับ เกินจากนิ้วครึ่งมา1หุ่นนะ <coughs> ขออภัยนะครับผม ความหนาเหรอเดี๋ยว ขออนุญาตเป็นหน่วยมิลแล้วกันนะ ตรงปลายตรงนี้อ่ะ6มิลนะครับ 6.6 0แล้วนะดูนะ กำไม่เป๊ะ อ่ะนี่นะครับ0นะ 5.7 นะครับที่ปลายเหลือเท่าไหร่ 3.8 นะครับ ก็ น้ำหนักเหรอ เนี่ยลงที่หัวเลยนะครับ อันนี้เป็นคมโรงงานนะมาดูที่ว่าคมโรงงานเป็นแบบไหนนะครับคมดีไหม คมโรงงาน ก็ไอ้ยี่ห้อเนี้ย หลายคนก็บอกใช้ไม่ดีหลายคนก็บอกใช้ดีนะครับมันก็แสดงว่ามันก็กลางๆนะ ธรรมดานะ คมโรงงานเป็นยังไงลองดู แต่ผมรู้เห็นเลยแหละว่ามัน คม เขาเก็บคมมาในระดับที่แบบไม่เท่าไหร่นะครับแต่ลองดูได้ จะลองใช้แบบเนี้ยแบบคมโรงงานว่าเป็นแบบยังไง คือตรงยอดคมที่เขาเจียมามันอ่อนอ่อนเลยนะเห็นเลยว่าเป็นเหล็กพับได้เลยนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเขาไม่ได้เก็บมาให้มันไม่ใช่เกสรคมอ่ะคือมันคือแบบปลายคมที่มันอ่อนๆเลยอ่ะ ลองดูดิจะหายไหมจริงๆมันต้องแบบ เผลอๆจริงๆมันจะต้องใช้ไอ้นี้ด้วยซ้ำอะไรนะ หินลับมีด นะครับ หายไหม ไม่หายนะครับ คือมัน แต่ตรงนี้หายแต่ตรงนี้ที่เยอะๆตรงนี้ไม่หาย แต่ตรงนี้หายนะครับ <coughs> กรีดกระดาษเพื่อให้ดูคมนะ แต่ว่าเราใช้งานมีดแบบนี้มันไม่ได้ใช้กรีดกระดาษอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่าจะลองดูว่าให้คมจากโรงงานมาประมาณไหน เนี่ยนะครับมันมีความที่ยอดคมเขาเก็บมาไม่ดีแต่ก็ ผมว่ามันไม่มีผลกับการเอามาสับไม้นะครับ นี่จะลองให้ดูเลยนะ เบาๆก่อนนะครับผม โอ้โห แรงเกิน ติด ขออนุญาตนะต้องใช้เท้าแต่ว่าไม่อยากให้เห็นในกล้อง เหยียบแล้วก็งัดครับ โอเคต้องเอาไปเคาะกับ ปูนถึงจะออกนะครับ งานเบาๆนี่ผมว่ามันได้โอ้โหน้ำหนักดีนะ ดีเลยแหละนะครับ งานเบาๆผมว่าได้อยู่นะดีเลยนะ นี่ผมลองเบาๆนะ ไม้ไผ่อ่อนๆนะครับ ยังไม่ได้ลองกับของแข็งๆนะเดี๋ยวก่อนนะ วอร์มก่อนดู เขาเรียกดูเลยนะดูสภาพใบดูอะไรอย่างนี้ก่อนนะ แต่เอาตรงๆนะครับผม ไม้ไม่ได้ไม้แข็งนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอาไม้หลุยถ้วยมานะแต่อย่างที่บอกจะลอง น้ำหนัก นะครับงัดเลยงัดแรงงัดไม่พอ ผมจะดูความแข็งแรงของใบด้วยนะ โอเค ได้ ใบไม่เสียหาย ลองขยับมา ไม้ไผ่แห้งนะครับ เห็นไหมโอเค มุมผมอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะผมฟันตรงๆเลยนะจะดูความแข็งแรงของใบนะครับ ใช้ได้ ก็ไม่เสียหายนะ เบาๆนะครับแค่ใช้ น้ำหนักมีดลงไปเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเอาแรงผมด้วยนะดูนะครับ มันจะเข้าไปในนี้แล้วผมขี้เกียจ อย่างเงี้ย โอเคผมจะดูตรวจสอบใบไปเรื่อยๆเมื่อกี้ผมเอาช่วงนี้ใช่ไหมเห็นรอยฟันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองช่วงตรงนี้ดูนะครับ มีบางคนบอกชุบแข็งไม่ถึง มันเหมาะกับงานถางนะหวดนะครับ ไม้ใหญ่ๆก็ น่าจะได้อยู่นะ โอเคคมไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาไม้ใหญ่ๆ อ่ะนะครับลองไม้ไผ่นะ ตีด้านข้างนะครับคือถ้ามันแข็งเกินตีด้านข้างแบบนี้มีโอกาสหักนะครับผม ถ้าเกิดว่า ชุบแข็งมาแข็งอย่างเดียวบางคนบอกชอบมีดแข็งๆ เวลาแนวปะทะด้านข้างแบบนี้นะครับมันจะมีปัญหา นะแต่อันนี้โอเคได้ นะครับ <coughs> มีดมันแข็งอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมมันต้องให้เหมาะสมกับ เบอร์ของเหล็กนะครับต้องแข็งและเหนียวถึงจะเป็นมีดที่ดีได้นะครับ อันนี้ผมออกแรงนะ ยอมรับนะครับว่าออกแรงเยอะนะครับ จะดูการกินนะครับ ดีอ่ะน้ำหนักดีมาก ฉลับนะครับ ฟันตรงๆเลยนะ นะครับก็ ไม่เสียหายโอเค เดี๋ยว <coughs> ไปหาอีก จะได้สบายใจว่ามันเฮ้ยมันก็ใช้ได้ในระดับ300กว่าบาทนะครับมันไม่ใช่แบบ เป็นเหล็กเทพเหล็ก หาไม้ก่อน หยุดวิดีโอก่อน อ่ะนะครับ ไม้แดงนะแข็งๆเลยนะ แดงไหมไม่รู้แต่รู้ว่าแข็งแน่นอน นะครับไม่ใช่ไม้กิ๊กก๊อกแน่นอน เอาตรงๆมันก็เข้านะแต่จะดูว่าคมเสียหายไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงใช่ไหม ปกติใช้มีดเราก็ไม่ได้ฟันตรงๆแบบนี้นะแต่ผมอยากจะดูคมไงครับว่ามันจะเสียหายหรือเปล่านะครับลักษณะคมที่เขาทำมานะเป็นคมขวานนะคอนเวตนะครับผม มันจะมีความแข็งแรงนั่นแหละนะ เท่าที่ทดสอบขนาดนี้ผมว่ามันเพียงพอกับการใช้งาน ทั่วไปนะในไร่ในสวนนะครับ เดี๋ยวนะ ครับ ไม่ยังไม่มาเลยครับ นั่นน่ะสิ เดินหาทุกวันเลยครับ เดินหาทุกวันเลยตอนเย็นๆมืดๆ
ถ้ามันก็ติดได้ที่ไม่มีลูกเอง
อ๋อ พอดีแมวที่บ้านหายพอดีป้าที่ทำความสะอาดถนนเขาถามมาเจอยังพอดีผมฝากป้าช่วยดูนะครับถ้าเจอตรงบ้านไหนก็ให้บอกหน่อย ก็ประมาณนี้นะ นะครับอีกสักหน่อยนะ จะได้สบายใจนี่เอาตรงๆเลยนะ เนี่ยนะครับผม300กว่าบาทนะ ไม่มีซองนะครับมีมาแต่มีดแบบนี้เลย อยากได้ก็ไปทำซอง PVC กันเอาเองนะครับท่อรางน้ำท่อสีน้ำเงินอะไรเงี้ย ท่อสีฟ้าท่อน้ำสีฟ้าไม่ใช่ท่อรางน้ำ ก็ผมว่าจะจบละ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับคมไม่เสียหาย <coughs> เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูดีกว่า นะครับผมจะลองอะไรให้ดูนะ เป็นการลองที่จริงๆก็หลายคนเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะครับบอกว่าเฮ้ยมีดไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้ ทำอะไรกับตะปูนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้เอามีดมาทดสอบฟันกับตะปูนะเพราะโดย ปกติมีดมันไม่ได้ใช้กับตะปูนะครับ แต่แค่จะลองให้ดูนะครับ ว่าคมที่เขาทำมาเป็นขนาดไหน โอเค ผมไม่ฟันโชะนะ เนี่ยนะครับผมก็ถักเข้าไปที่ตะปูนี้แหละ นี่เพื่อนๆดูนะคมนะ ตรงนี้นะครับที่ผมถักเข้าไปที่ตะปูนะ มันถามว่ามันมีรอยไหมมีรอยแน่นอนเจอแต่ตะปูขนาดนั้นนะครับผม แล้วตรงนี้มันบางใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปรับใหม่เอาหนาๆนะ มันก็จะ ยิ่งแข็งแรง และส่วนตรงที่มันเจอตะปูใช่ไหม อ่ะ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับนี่ที่ผมถักๆแทะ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 เมื่อกี้นะเดี๋ยวจะ กะระยะโอเคประมาณนี้นะครับ อืม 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 อ่ะ ก็ประมาณนี้ ตัดสินใจเอาเองนะครับว่า ใช้งานได้ไหมสำหรับราคา300ตีถ้า400อ่ะกว่าจะถึงเรานะครับ กว่าจะถึงเรา ทั้งค่าส่งค่าอะไรด้วยไม่มีซองนะครับสั่งกันเองนะผมไม่ได้เอามาขายนะครับผมแค่มาทดสอบไปดูนะ เนี่ยนะครับผม ไม่อยากเอาไปรับมากเลยเนี่ย ผมสต็อปวิดีโอแล้วผมไปรับ เห็นปะกรีดได้ นะครับเห็นไหมเอาใหม่นะ นี่นะกรีดช่วงนี้นะที่มันผ่านตรงที่ผมเทาะๆกับตะปูนะครับผม จะเอาไปให้แม่ใช้ในไร่ในสวนนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ มีด ปาลังมาเล ตอนซื้อเขาบอก20นิ้ว20นิ้วถึงนี่นะครับ คนร้านนี้แพ็คส่งไม่ดี ไม่ดีคือแค่ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มาปลายโผล่มาจากกล่องดีนะว่าไม่แทงคนส่งของนะครับแบบนี้ผมไม่โอเคนะสำหรับร้านที่แพ็คของส่งมาแบบนี้นะ ควรจะ คิดถึงความปลอดภัยของคนส่งคนรับด้วยนะครับและผมก็ไม่คิดว่าเขาจะ ใช้ผมขออนุญาตใช้คำว่ามักง่ายส่งมาแบบนี้นะ อ่ะนี่คือการที่ทดสอบนะครับ กับอะไรบ้างก็ไม้แข็งๆแล้วก็ไม้ไผ่ แล้วก็อันนี้ นี่นะครับสำหรับ ปาลัง ยี่ห้อ 3A นะครับ โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ว่าจะจบนะครับแต่จบไม่ลง จบไม่ลงคืออยากทำให้มันจบไป เมื่อกี้ที่ให้ดูคมอะที่ว่ามันเกิดความเสียหายตรงนี้นิดนึงตอนที่ผมเอาไปต้อๆกับ ตะปูนะครับผมก็ใช้หินลับมีดแบบนี้นะไม่ได้ชุบน้ำด้วยนะเอาแบบเฮ้ยเราใช้งานง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็ขูดแบบนี้เลย นะเพื่อนเมื่อกี้ ครับตั้งองศาที่เราคิดว่ามันน่าจะได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ใช่ไหมก็ขูดย้อนไป อาจจะผิดวิธีนะผมทำแบบว่าเฮ้ยบ้านๆอ่ะบ้านๆอ่ะคือแบบ อาจจะผิดวิธีควรจะตั้งหินแล้วควรจะรับหรืออะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ ความถนัดโอ้ใช้ฝั่งละเอียด เบาๆนะครับไม่ได้หนักมาก แล้วก็มันก็หายไปเลยไอ้ที่เป็นรอย หยักๆจากที่เจอตะปูเมื่อกี้นะครับ นี่ให้ดูนะไม่มีแล้วนะอันนี้เป็นคราบใช้งานนะ เนี่ยนะครับไม่มีแล้วนะเห็นไหม ไม่มีแล้วนะครับ แล้วคมเป็นยังไงใช่ไหม คมเป็นยังไงใช่ไหม นะครับ ไม่ใช่หวานเจี๊ยบเหมือนออกจากช่างแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องรับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับองศานะครับมันก็ได้ขนาดนี้ผมว่าเนี่ยเอาไปใช้งานในไร่ในสวนสับ จะสับอะไรก็ได้อีกสบายๆนะครับ ไม่มีผลแน่นอน หน่อยเดียวนะหน่อยเดียวนะเพราะจะจบแล้วนะครับให้ดูว่าพอรับแบบนั้นแล้วเป็นยังไง ใช้แล้วยังคมเหมือนเดิมไหมนะครับนี่เห็นไหมก็ยังเข้าอยู่นะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะนานเกินไม่ใช่เลยหรอก <laughs> กลัวเพื่อนๆเบื่อนะครับ นี่นะครับผมก็ ใช้งานได้นะ จบเลยนะครับผมโอเค